ถ้าเกิดเราร้องอย่างนี้เราก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ฟังดีๆนะ กระจิงกระจิง อุ้ยคุณน้องเปาขอบคุณนะคะ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ เปิดใจใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจเธอ เรียกมารู้ทำไมหรอ ร้อง เล่นเพลง ออโต้จูน เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง <laughs> บารุจูนใช่แค่นี้เราก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วค่ะ ใช่ไหมเออ นี่แหละ ต่อไปไลฟ์ร้องเพลงเจอกัน ออโต้จูน